Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame
มาเด้อ ลูกหลานเอ้ย ไปอยู่บ้านใหม่หม่องสิ้น บ่ได้หาปลาบ่ได้ซื้อ พ่อใหญ่สิพาไปสู่หม่อง
แต่ว่ามันตาย
ตายจริงเว้ย
โว้ว
น้ำ ปะ พอส่ำนี้ล่ะ
แล้วบ่
อืม
เอาบักมา มึงเฮ็ดหยังอยู่หั่น
เออ เออ เดี๋ยว
มาค่ะแม่
โอ้ย อีไผ่ มึงก็เร็วๆ แด่
เออ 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 กำลังฟ้าวอยู่
จักเฮ็ดอีหยังเซ่อซ่า
มึงว่าบ่ ช่วงเนี่ย บ้านเฮาอะคนตายหลายอีหลี
เออ กูก็สงสัยคือกัน แต่กูก็งงว่าเป็นหยังมันคือเกิดแบบนี้ได้ กูว่าจั่งใดจั่งใดเหมือนกูมีเซนส์นี่ล่ะ กูเข้าใจว่า อีแก้วกับอีน้ำนี่ กูจะซิมสู่ฟัง มันต้องมีกันแท้ๆ กูว่ามันต้องเสียกันแท้ๆ มึงว่าบ่ มันได้กันแล้ว
มึงอย่าว่าไป เขาสิขายปากเอา ไปไปเฮา ฟ้าวไป มันสิบ่ทันเขา
สาธุ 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 เจ้าที่เจ้าทางเทพาอารักษ์รักษาอยู่สถานที่นี้ พระแม่ธรณีที่คุ้มครองปกปักรักษาอยู่นี่ บัดนี้ผู้ข้านำลูกนำหลานมาทำพิธีการก็ขอให้อยู่ดีมีสุข อย่าได้พบได้พาน อันหานอันฮ้าย ภัยอันตราย อย่าได้มาใกล้มากำมากาย ให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ เจริญ เจริญ เจริญเด้อ สาธุ
ปักธูปไปนี่พ่อ ยกขันห้าให้มันลง
สาธุสาธุสาธุพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางเทพาอารักษ์ ที่บ่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าก็ขออโหสิอย่าได้มีเวร
มามา มึงฟ้าวมานี่ดู พุ่นเพิ่นพ้ออีกแล้วพุ่น
ไสอยู่นี่
พุ่น
โอ้ สี่ตัว ใส่ กูว่าบ้านเฮามันแปลกๆว่ะ3-4 มื้อมานี่ คนตายหลายคักเดะ
กูก็ว่าคือมึงหั้นล่ะ หรือว่ามันสิเป็นโรคห่าระบาดอิหยังคือสมัยแต่กี้วะ
บ่รู้ว่ะ
ไป เราลงฟ้าวไปเก็บช่วยเพิ่น มา
เออ
เอาละ มื้อนี้ที่เอิ้นทุกคนมาประชุม ก็เพราะว่าช่วงนี้เนาะ หมู่บ้านของเราก็มีคนตายหลาย ติดต่อกันคุมื้อเลย ช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังตัว กลางค่ำกลางคืนก็อย่าออกไปนอกบ้าน
คนบ้านเฮาก็ตายหลายเดือนนี้ตายตั้ง13คนแล้ว มันสิเป็นจั่งใดรึมันสิมีผีปอบ มากินมาเอาข้อยว่าแม่นมีปอบแท้ๆละ
แต่สิมีปอบนี่ เราสิเฮ็ดจั่งใดดี
เอาเอาเอาเงียบก่อนเนาะเพื่อความสบายใจของทุกคน เดี๋ยวสิลองให้อีแก้วนี่ ไปเสี่ยงเบิ่ง ว่า มันเกิดหยังขึ้นกันแน่ในหมู่บ้านของเรา
ลอง
เห็นด้วยเห็นด้วยเนาะ
เสี่ยงเบิ่งอยู่ดอกมันสิแม่นอันใดแท้
ล่ะ เราสิได้รู้ว่ามันเป็นใดแท้เนาะ เอาตามนี้เนาะเรา
เออแม่นแม่นแม่นดีดี
แม่นครับ ดีดีผมว่าดี
ตกลงตามนั้น
เอ้าเสี่ยว แล้วมึงบ่เข้าไปนั่งร่วมพิธีนำเขาติ
บ่ดอก กูนั่งอยู่นี่ก็พอใจแล้วล่ะ ห่าลางเทื่อของสวยสวยงามงามมันก็ต้อง เบิ่งไกลไกลตั่ว มันจั่งเต็มตา
รู้ไป ว่าทั้งหมดนี้มันเกิดหยังขึ้นแม่แก้ว
มันเกิดจากหมู่บ้านเรา ตัดถนนทับหม้องเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยู่ ตอนนี้ เพิ่นบ่สำบายใจแล้ว ถ้าทุกคนบ่สำบายใจ แม่แก้ว เพิ่นสิหาวิธีแก้ให้อีกทางหนึ่ง เพื่อความสำบายใจของทุกคน
เท้า เท้า เท้าเอ้ย เท้า
แม่แก้วเพิ่นบอกว่าซุอย่างสิดี
สาว อีสาว เรื่องทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นเพราะมึง เป็นอย่างนี้ มันก็เกิดขึ้นเพราะมึง อีสาว อีสาวเป็นอย่างนี้สาว สาว
เอา
สาว
พ่อสำนีก่อนแม่แก้วแก้วมื้อนี้เก็บเครื่องเก็บค่ายเมื่อสะก่อนเดี๋ยวอีสาวสิเบิ่งมันเอง
สาว อีสาว
เก็บเก็บเก็บ
ได้ยินกูบ่นี่
ลงบ่หรือเป็นจั่งใด
พ่อ อีสาวมันตายแล้ว
ใส่ กูคิดนำอีแก้ววะ กูว่ามันแปลกๆตั้งแต่พิธีกรรมเลยเดะ ให้สั่น เดี๋ยวไปเบิ่งมันกันเด้อ
ไปไปซั้นฟ้าวไปเบิ่งมันไป
ห่วงมันอยู่
น้ำ
หือ
เป็นอิหยัง บ่สำบายใจเรื่องว่างหั้นบ่
แก้วว่า คนสิรู้เรื่องของเราอีหลีบ่ ถ้าคนรู้ ว่าต้นเหตุมันเกิดเพราะเรา เราสิมีหน้าอยู่ต่อไปได้จั่งใด
น้ำสิเว้าอิหยัง มันบ่มีไผรู้ดอก
แก้ว เราย้ายไปอยู่หม้องอื่นดีบ่
เราสิไปอยู่ไส เรามีกันส่ำนี้ มีกันอยู่สองคน เรือนก็อยู่นี่ เชื่อแก้ว ทุกอย่างมันสิเรียบร้อย
แก้ว แก้ว อ้ายขอบอกตรงๆเลยเด้อ อ้ายอยากได้เจ้าเป็นเมีย ไปอยู่นำอ้ายได้บ่
อ้ายก็ฮู้มันเป็นไปบ่ได้อะ อ้ายก็เห็นแล้ว
คิดดีๆเด้อ คันคนในหมู่บ้านฮู้ว่าแก้วเฮ็ดหยังลงไป แก้วบิดผีจนคนในหมู่บ้านตาย อ้ายให้เวลาแก้วคิด
น่าเบื่ออีหลี กิบ กูต้องมาแต่งตัวผ้าไหมปานหมอลำ แทนที่สิได้ไปเที่ยวกับสู
เอาน่า มึงก็เข้าร่วมพิธีให้แม่มึงสำบายใจ สิได้จบจบไป เสร็จแล้วมึงค่อยตามมา
เออเออ เที่ยวเผื่อกูนำ อีหล่าเอ้ยใกล้แล้วไปลูก จ้าแม่ แค่นี้ก่อนเด้อ แม่กูเอิ้นแล้ว
สูเฮ็ดพิธีนี้ไปเพื่อหยังนี่
เอาล่ะ เริ่มพิธีได้